วันนี้เป็นบูธหัวใจสีทองนะครับก็เรียกเป็นบูธหัวใจสีชมพู
โอ้ อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ
ให้น้องๆเข้าไปนั่งประจำจุดได้เลยนะครับ
โอเค แก้วครับแก้วครับแก้วครับแก้ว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  โอ้แดดเข้าฮัลโหลเปียล่า โอ้โหชุดนักเรียนแชบแชบ ยิงเหมยด้วย เหมย คนสวย ถอยนิดหนึ่ง เออเอาตรงนั้นละ นัด ตีมชมพูนี่นะ ยังทำอะไรอ่ะ เออ โอ้โห คนนี้ คนนี้ โอ้ พี่ออม นี่นะ น้องไข่
เสียงดังเลยได้ยินไข่หวานเลยเนี่ย
โอ้สูงด้วย
ทำไมฝ้านี้ชุดมันใกล้เคียงกัน
เขาธีมชมพูไง
ชุดมันเข้าธีม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายเจ้าหญิง ย้อนแสงอ่ะ
โอ้ชิตาอยู่ขอบไม่ก็โอเค
อะไรนะพี่เมย์
อะไรมาเนี่ย
อะไรวะ
ไม่รู้เลย
คนลงตัว
เปิดไม่เปิดเลย
โอ้พี่เก็บไว้ก่อน
โอ้ย
ใช่เราเข้าไปแล้ว เราไปบอกน้องว่ามองกล้องไหนก็ได้เดี๋ยวพี่ก็ลงหมด ไม่ค่ะแต่ลูกเกด
เราคนอื่นเราก็มีนานาเราก็ถ่ายให้แล้ว เนี่ยเราก็มีนานาให้นาย
ถ่ายแต่ลูกเกดว่า
อะไรนานาเราก็มีให้นายเนี่ยเราก็มีนายแต่นายต้องไปคัดเอานะ
อ๋อ แต่น้องก็ใส่แมสตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ
เดินไปทางไหน
เดินไปทางนี้จริงๆเก้าอี้ครับออกเลยครับ
ขอโทษนะครับ
จะตามบัตรสีเขียว
วางไหล่หน่อยดิ
รูปไม่เก็บก็เดี๋ยวน่าจะไปซื้อตรงที่แม่ค้าขายเก็บให้ลูกเกดไป เก็บ
เมมจะเต็มก่อนไหมเนี่ยแป๊บนึงเช็คก่อน
รัวเลยนะ
เครียดเลยโดนกล้องไว้ว่ะ
รัวเลยนะ
ยัง <laughs> ไม่ได้เคลียร์เมมเลยอ่ะ
อ๋อเข้าไปเคลียร์กับเมมมานะ
ไม่ถึงเคลียร์ memory card อะไรอะพี่
เกตอยู่ตรงไหนวะ
ส่งมาก็ต้องเล่น
นี่ไงลูกเกดอยู่นี่
อ๋อนั่งอยู่นี่เลย
ลูกเกดของนาย
หน้ากล่องเชียว
มัน
เคลียร์ memory แล้ว
เล่นกล้องตลอดมันเล่นกล้องตลอดก็ต้องถ่ายตลอด
นายยังไม่ได้เคลียร์เลย
ใช่กูยังไม่ได้เคลียร์ memory เลยถ่ายมา3-4 คนเลย
ก็ไม่เคลียร์อะไรผมไปถ่ายติดตามลำปางไม่ได้เคลียร์เลย
ไม่ไหวแล้วใจเย็น
โอ้ลำปางหักไม่ได้ไป
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงคือจะออกก็ไม่ได้คือมันเล่นกล้องไว้ก่อนอ่ะ จะออกก็ไม่ได้ด้วยไงดีวะ
ซื้อมาทำไม1K เอาธรรมดาก็พอแล้ว เอาของเข้าไปส่องลูกเกด
อันนี้
เข้าไม่ก่อน
เอาเลย
ใจเย็นใจเย็นคนละวง
อยากเข้าไปถ่ายก็แค่บอก
กินเยอะนี่หน้าวะ พี่บุญมึงเข้าไปดิมึงไม่มีใครเลย
เข้าไปบังเลยอะ
จะถ่ายน้องก็ไม่ได้ถ่าย
บังแบบเต็มคาราเบล
นี่ไม่ได้บูวี่นะนี่แม่งอยากเล่น เราถามคนอื่นบ้างก็ดีเราถามคนอื่นบ้างดีกว่า
เอามาดิย้ายสลับที่กันก็ได้
ไม่พี่เป็น ถ่ายเดียวถ่ายเดียวพอเดียวพอเดียว
ถ้ามีคนเข้าแล้วก็ถ่ายคนอื่น มันบัง
มันไม่ได้มันทำงาน
ได้ของเพื่อน
เจิ้นเหรอนะ
ยูซื้อการเขียนนะ
เจิ้นเหรอ
ซื้อเขียนนะ
ของเจิ้นเหรอ
ของเพื่อน
คิดไม่ออก
มันใช้ True Wallet Next เป็นสแกนจ่าย
ได้เหรอ
ได้
อย่างเงี้ยผมสมัครไม่ได้อ่ะมันไม่ผ่านอ่ะ
บอกแล้วให้ไปศูนย์ทูพรุ่งนี้ลองไป ไม่เคยกินขนมไม่ทำไม แล้วเลย
สูงแล้วก็ที่ไม่ได้ถ่าย
อะไร
ย้อนหน่อยว่าบางคนเนี่ย
จำเป็นนะพี่ น้องมันขึ้นไม่ได้ขึ้นเวที
ไม่ได้เอาอีกด้วย แต่ก็ได้ที่รู้สึกว่าจุ๊บเหม่งดีอะจุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไร จุ๊บเหม่งมีคือแบบนี้ ช่วยเช็คคือแบบนี้เช็คคือแบบนี้
ถอย
เช็คก่อน มันแต่มันเป็นแบบ มันแต่มันเป็นแบบตา
ผมต้องถอยหน่อยครับใครเขาอยู่ข้างหน้ากระแทนไปก็ได้นะ
เดี๋ยวใจเย็นดิ เดี๋ยวดิใจเย็นก็ เดี๋ยวก็ เขายังไม่มีใคร แต่เว้นทางไปหน่อย สูเว้นทางกันไปหน่อยเดี๋ยวคนมันจะไม่เดินกันก่อน
ท่านไหนที่ จะซื้อบิลกับน้องนะครับ
เดี๋ยวรอน้องเริ่มมีคนซื้อก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
คน ถ่ายตอนเนี้ยตอนนี้มีจังหวะกับท้ายๆไปก่อนเลย
ถ่ายนานาให้หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายนานาถ่ายนานา
อยู่ไหนวะ
อ้าวนานาคนสวยนี่ไง
อ่ะโอเค ใส่ใครอ่ะ
แบบ
เดี๋ยวออกมานี่ก่อนดิเออ
นานาแคทเทียมาแล้ว
อุ้ยเชี่ย พี่เชี่ยอีกแล้วกู ชอบกู โอ้ เฮ้ย ทำไมนี่มันทำไมมันออกเยอะเกิน มันกินอะไรเนี่ย
แต่เราจะเลือกสุ่มจากตัวเด็ดๆจี๊ดๆมา คนแรกเลยอ่ะน้องรัก จะมีโอกาสอีกครั้ง ได้เจอคนที่เราชอบตัวเขาจนหมดหัวใจ ได้จากความเจ็บปวดบางอย่างที่ล้นภายใน อาจจะเจอเพียงครั้งเดียวก่อนสุดท้ายหายไป ใจไม่ก็พอทำอย่างนั้น ให้ฉัน วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันวาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันโชคดี